เจออะไรไหม
ผมนี่นะ เราจะ เฮ้ยคุณนะ
เฮ้ย
เส้นผม
มาได้ไงเนี่ย ไหนพี่ไหนอยู่ไหน ฟันอะไรอะ เฮ้ย
นะ ฟันนู้ เนี่ยคน มีพวกเศษฟันอยู่นะ
มีเส้นผมด้วยพี่ เก็บคืนเข้าไปเลย มีพี่ยังมองอยู่นะเจอเปล่า
เดี๋ยว กูไม่เจออะไรเลย
นั่นน่ะนั่นน่ะไม่เจอเหรอพี่มองดีๆ
มึงอย่ามั่วดิกูกลัวนะเว้ยอย่ามั่วดิ
ไม่มั่วนั่นน่ะมันยืนจ้องเขม็งเลยพี่ นั่นน่ะมันจ้องเขม็งเลยนั่นน่ะ
จินดามานี่ไม่เจอ
เจอนั่นน่ะ
มานี่
มองดีๆมีพี่นั่นน่ะเหมือนมันใส่ชุดไทยแล้วมันมองครับ
ไม่มีอะไรเลยมึงมั่วมา ก็สวัสดีครับสวัสดี FC ทุกท่านเลยนะผมวันนี้เนี่ยผมก็ได้เดินทางเข้ามายังในป่าอีกเช่นเคยนะพี่ วันนี้ผมมากับน้องจินดานะผมมากัน2คนนะจินดาก็อยู่ข้างหลังผมนู่นนะ ก็วันนี้เนี่ยเราจะพาพี่นะกลับไปตามหาต้นไทรยักษ์กันอีกครั้งนึงนะพี่ก็จากคลิปก่อนเนี่ยผมเนี่ยได้ไปเจอต้นไทรยักษ์ต้นหนึ่งนะก็เป็นต้นที่มีขนาดใหญ่มากอายุน่าจะ เกือบ100 ปีได้ผมคิดว่านะผมแล้วก็ในต้นไทรยักษ์เนี่ยมันมีหลายสิ่งหลายอย่างเลย มีทั้งพวกขนมแล้วก็พวกเศียรพระที่มันแตกหักนะครับผม แล้วที่สำคัญเนี่ยก็คือเหมือนผมจะเจอคล้ายๆศีรษะคนนะพี่อยู่ใน ซอกต้นไม้นะผมแล้วก็มีพวกเศษพุงเสื้อผ้าเนี่ยอยู่ซอกต้นไม้เลยนะพี่เราก็ไม่รู้นะว่า มันเป็นของใครกันแน่นะวันนี้เราก็เลยจะ กลับมาดูอีกครั้งนะพี่ว่า ไอ้พวกศีรษะที่เราเห็นนะยังอยู่หรือเปล่านะวันก่อนที่เรา รอบก่อนที่เรามาเราไม่ได้ เปิดดูเนี่ยคือเรากลัวนะพี่เพราะว่านี่ก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันที่เราเนี่ย ได้มาเจอต้นไม้ยักษ์ต้นนี้นะครับผม มันน่ากลัวแล้วก็ระหว่างนั้นอ่ะ คือฝนฟ้าอากาศเนี่ยคือค่อนข้างที่จะแรงนะลมเนี่ยคือแรงมากเลย แล้วก็ก่อนที่เราตอนนั้นผมกำลังจะเขี่ยดู ไอ้พวกศีรษะแหละ อยู่ๆเนี่ยจินดาก็ได้ยินเสียง ผู้หญิงเนี่ยกรี๊ดออกมานะคล้ายๆกรี๊ดคล้ายๆมันร้องเนี่ยแล้วก็ มีคนเดินผ่านนะ เราก็เลยรีบเดินทางกลับกันก่อนนะเพราะว่า ตอนนั้นเราอยู่ในป่าลึกมากแล้วก็กลัวอันตรายด้วยก็เลยรีบเดินทางกลับก่อน วันนี้เราก็จะกลับมายังต้นไทร ยักษ์ต้นนี้ครั้งหนึ่งไม่รู้ว่าจะ เจออะไรหรือเปล่านะพี่ต้องมาลุ้นกันอีกทีนะก็โอเคตอนนี้ผมก็เดินขึ้นมาไกลพอสมควรเลยนะพี่เดินขึ้นมาตอนนี้เราจะ อยู่กันบนยอดเขานะ ก็เดี๋ยวเราคิดว่าน่าจะเดินทางอีกสักประมาณเกือบชั่วโมงก็คิดว่า น่าจะถึงแล้วไปเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อดีกว่า ต้องอ้อมหน่อยนะพี่เพราะว่าป่าเนี่ยรกมากเลย นี่นะครับผมลืมถ่ายให้พี่ดูนะ เราเนี่ยปีนเลาะตามซอกเขาขึ้นมานะครับผมพี่ ก็ขึ้นมาเรื่อยๆเนาะ ค่อนข้างที่จะไกลนะผม แล้วก็น่าจะให้เราขึ้นมาเนี่ยโชคดีมากเลยนะผมฝนเนี่ยเพิ่งจะ หยุดตกลงไปนะ ก็ระหว่างทางที่ขึ้นมาก็มีตกนิดหน่อยนะครับพี่แต่ว่าตกไม่แรงมากนะ ที่แห่งนี้มีเป็นป่าดิบชื้นนะครับผมสังเกตนะต้นไม้ใหญ่จะ เยอะมากแค่นี้ต้นหนึ่งแล้วก็ นู่นอีกต้นหนึ่งนะครับผม ต้นไม้เยอะมากแล้วก็ เหมือนจะเป็นอะไร กิ่งมันก็หักลงมาด้วยนะนี่อีกต้นหนึ่ง เยอะมากเลยครับพี่ๆ เดินทางเกือบหลงเหมือนกันนะแต่ว่ายังดีที่เราเนี่ยเลาะตามเขาลงมา โอ้กิ่งนี้หักนะ กิ่งนี้หัก นี่นะ นี่ก็เป็นอีกต้นหนึ่งนะพี่ที่ โดนต้นไทรเนี่ย เขาเรียกว่าไงน่าจะเป็นแบบพวกนกเนี่ยมาขี้เอาไว้นะแล้วก็ ต้นไทรเนี่ยมันก็ขึ้นตามมันเนี่ยมันก็เกาะตามต้นไม้ต้นหนึ่งอะ เรื่อยๆต้นมันใหญ่มากเลยนะ ป่ะพี่ๆเดี๋ยวเรารีบเดินทางกันต่อดีกว่านะ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าช้าเนี่ยผมกลัวว่าฝนจะ ตกลงมาอีกนะครับผม พี่ครับตอนนี้เราก็เดินทางมาได้ สักพักหนึ่งแล้วนะพี่ ก็คิดว่าอีกไม่นานมากนะก็ น่าจะถึงแล้วนะ แต่ตอนนี้ผมเนี่ยได้ยินเสียงบางอย่างร้องอยู่ด้านล่างนู่นนะครับพี่ คือไม่รู้นะว่าเป็นเสียงอะไรจินดา จินดาได้ยินเสียงอะไรปะ เสียงตัวอะไรร้องไม่รู้ข้างล่างมันอะ เราได้ยินเสียงอย่างนะผม ใช่ตัวอะไรไม่รู้นะร้องนะพี่ บอกว่าไม่ใช่เสือนะ เพราะว่าป่าแห่งนี้มันเป็นป่าลึกนะเราก็ ผมเองก็ไม่เคยมาเลยนะพี่ก็ อาจจะมีพวกเสือหรือว่าสัตว์อย่างอื่นอาศัยอยู่ก็ได้นะครับผม เราก็ไม่มั่นใจนะ ได้ยินปะ อันนี้นี่ไม่ใช่เสียงสัตว์นะผมอันนี้เป็นเสียงต้นไม้ที่มัน ถูกกันนะพี่ ไปเดี๋ยวเรารีบเดินทางดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวฝนเนี่ยมันจะตกลงมาอีกนะครับผม ไปนะพี่ตอนนี้เราคาดว่าเราน่าจะ ใกล้จะถึงแล้วนะ นู่นถึงแล้วถึงแล้ว เรามาถึงกันแล้วนะครับพี่ๆ ก็เป็นต้นไทรยักษ์ต้นหนึ่งเลยนะ อายุเนี่ยน่าจะราวๆ100 ปีได้นะครับผม คิดว่านะครับผมเพราะว่าเราดูจากขนาดต้นไม้นะ ต้นมันใหญ่มากเลย เดี๋ยวพาพี่ๆมาดูนะกิ่งก้านมันคือแบบ กว้างมากเลยนะครับผม พี่ดู คือกิ่งมันกว้างมากครับพี่ แล้วต้นมันใหญ่มากเลย โอ้ย พร้อมยัง
พร้อมพี่
ไป
ไป
สองคนนะพี่ๆก็มาคนเดียวอันตรายนะ แต่ว่ารอบนี้เราไม่ค่อยชินเส้นทางเลยก็เลย ชวนกันมาสองคนดีกว่านะพี่ โอ้โห ต้นใหญ่มาก ดูดิ แล้วก็โอ้โห
ความกว้างก็เยอะไม่ใช่เยอะ
น่าขนลุกนะเนี่ยนะ ต้นมันค่อนข้างที่จะ ใหญ่มากเลยนะพี่ เนี่ยพี่เห็นปะ มีสองต้นนะไอ้ต้นนี้ไม่ใช่ต้นไทรนะครับผม แต่ว่าเป็นต้นอันนี้ผมเรียกชื่อไม่ถูกนะ ข้างบนนั้นมันจะเป็นโพรงของนกเงือกด้วยนะพี่เจอจ้ะ
เออใช่พี่เหมือนมันเลือกเลยนะ
นั่นนะ ข้างบนจะเป็นโพรงของน่าเป็นนกเงือกนะเป็นโพรงนกเลยอะ ไม่นกก็กระรอกอะ
ไม่รู้ว่าจะเลิกกันถึงตัว
เป็นโพรงรูใหญ่โอ้ยกระทิมตา จินดา
ดูดิ
ไม่เห็นเจออะไรเลยเหรอ ไม่เห็นเจออะไรเลย
อืม
ไม่เห็นเจออะไรเลยไหนวะ ศีรษะคนไปไหนแล้ว
รอบนั้นเราเจอตรงนี้พี่ตัง
ใช่แล้วนะเราเจอทุกคนแต่ว่ารอบนี้
รอบที่เรามาเสียง
ดู
เสียง
เลย
ตรงนี้
แล้วก็นี่ก็ยังมีเสียงพระอยู่นะครับผม นี่นะ
เสียงพายังอยู่ที่เดิมนะ
โคตรใหญ่เลยต้นนึง ต้นนี้แม่งอย่างกับต้นใหญ่มาก ต้นไทรมันโตได้ทุกที่ แล้วก็มีเสียงพระที่หักนะพี่ ไปมา นี่ก็มีทอยนะทอยที่เขาว่าตอกตีผึ้งนะครับผม
ต้นไม้นี่เคยมีผึ้งมาก่อนนะ
ใช่
ไม่แน่นะคนที่แบบเคยพึ่งอะไรเงี้ยอาจจะเคยประสบอุบัติเหตุตรงนี้หรือเปล่าพี่ตัง
ใช่ คือพี่เรามั่นใจนะว่าที่นี่น่าจะมีคนเสียชีวิตอยู่นะ
ใช่
ไปแล้ว ยุงเยอะมากเลยวะ เดี๋ยวอันนี้ก่อนผมจะถวายขนมนะพี่ โหลนได้รูไทย ผมจะถวายขนม
ได้แล้ว
เดี๋ยวขออนุญาตตั้งกล้องก่อนนะครับพี่ๆผมก็เอาขนมมาด้วยนะเผื่อว่า ต้นสายต้นนี้อาจจะไม่ใช่แบบอย่างที่เราคิดนะ อะไร
มันมีต้นใหญ่ต้นหนึ่งแล้วเนี่ย
ไหนเออนู่นต้นนู้น เพิ่งเห็นทุกคน
แต่ต้นนี้น่าจะเล็กกว่าต้นนี้นะ
เล็กกว่าเล็กกว่าเนี่ยต้นหนึ่งเพิ่งเห็น
แต่ใหญ่เหมือนกันนะทุกคน
ใช่ เอาไปดูอ่ะ ไปดูไหมเดี๋ยวขอถวายขนมบ้างนะ
พูดถึงมันไป เนี่ยใหญ่เลย แต่ขออนุญาตไปด้วยนะส่วนพี่ตั๊กเนี่ยก็ ถวายขนมท่านก่อนนะ
เดี๋ยวเราจะได้โชคได้ลาภบ้างไง
ใช่เผื่อเราอาจจะได้ ไปสั่งไปเจอโชคลาภได้นะทุกคน
แข็งมากเลย โอเคทุกคนเราเนี่ย ถวายเสร็จแล้วนะ โอ้เห็นวะ ผมตั้งกล้องมั่วมากเลยทุกคน นี่นะผมเราก็มีแค่นี้เราก็ถวายท่านแค่นี้นะครับ แต่ว่าผมสงสัยมากเลยนะพี่ ว่าไอ้หัวเนี่ย มันหายไปไหนนะ คือ ดูดิ ไม่เจออะไรเลยนะพี่ แต่วันนั้นผมมาผมจำได้มีพวกเศษศีรษะนะเส้นผมของคนเนี่ยอยู่ในช่องนี้นะผม ตอนนี้เราไม่เจออะไรเลยนะ ตอนนี้เราก็ถวาย พวกนี้เสร็จแล้วนะตอนนี้ โอ้ยุงเยอะมากเลย เอาไว้ต่อ ป่ะผมจะพาพี่นะไปดูต้นนู้นแทนนะพี่เพราะว่าต้นนี้เรา ไม่เจออะไรนะครับผมตอนนี้เราก็เพิ่งจะสังเกตนะ แล้วพี่เรามาเรากลัวนะก่อนนะพี่ๆเราก็เลย ไม่ได้ถ่ายต้นนี้ให้พี่ๆดูนะเพราะว่าเราก็ไม่ได้สังเกตเลยนะพี่ๆจะตามจินดาไปนะ โอ้ต้นก็เอาเรื่องกันนะพี่ น่าจะ6-7 คนโอบกันนะ ตรงไหนนะ
กลิ่นมันมาจากดมพี่ตั๊ก
อะไรนะ
กลิ่นเหม็นเน่ามาก
กินเหม็นเน่ากินอะไรวะ
กลิ่นเหม็นเน่ามากเลย
โอ้ มีพวกผึ้งด้วยนะพี่ เหม็นเหม็นวะ กินอะไรวะ ไม่ชันลงเลยดู
มีชนะลงเนี่ยแต่ก็มีอยู่ตรงนี้
อะไรกินอะไร
อืม อืม
อ๋อมีผึ้งชันลงนี้
ใช่
หลังเลย นู่นเลย
เฮ้ยพี่ตั๊ก นี่นะ
อะไรนะ
มีเส้นผมเนี่ยพี่ตั๊กดูไหม
ใช่ป่ะ
นี่ใช่ใช่
นู่นเส้นผมใช่ดิ เฮ้ย มันในช่วยเลย
เราได้กลิ่นด้วยพี่
ยัง
ใช้ไม้เขี่ยได้พี่
ไม่ใช่นรงค์
ระวังนะ เจออะไรไหม
ผมนี่นะ เอาเรื่องเยอะ ไอ้นี่กินนะ
เฮ้ย
เส้นผม
มาได้ไงเนี่ย
นี่วะ เส้นผมใครวะ
เฮ้ย พี่ ได้ยินไหม เสียงมาจากด้านนู้น เหมือนเสียงตะโกนเรียกอะ
ไอ้พี่ผมว่าไปแล้วได้แล้ว
ฮะ
ไอ้พี่ต้องไปมีรอยฟันที่เป็นอะไรเนี่ย
ใช่มีรอยฟันด้วย
ดูหน่อย
ดูอะ
เจออะไรนะ
เจอพี่ ไหนพี่ไหนอยู่ไหน ฟันอะไรอะ อี
ฟันนู้
กลิ่นแรงมากพี่
ไหนไม่เห็นหรอ เจอฟันทุกคนฟันอะไรเนี่ย
ปล่อยมาพี่
อ๋อนี่เลยนะ
มีเยอะเลยเหรอ
เยอะเลยเนี่ยดูดิ
ไหนไหน
นี่นะนี่นะ เฮ้ย นี่จริงนะเนี่ย
ฟันใครก็ไม่รู้นะพี่
เนี่ยพวกเศษฟันเต็มเลยนะ เนี่ยคน มีพวกเศษฟันอยู่นะ
มีเส้นผมด้วยพี่ เก็บขึ้นเข้าไปเลย เดี๋ยวเขามาตาม
โอ้
เส้นผม
ย ดูหน้าดูดู นะ มันฟันอะไรวะจินะ
เหม็นไหม ขนาดยืดตรงนี้ยังเหม็นอ่ะ
ยิ้มอะไร ต้องฟันอะไรอ่ะ
ขึ้นเข้าไปพี่
เดี๋ยวก่อนนะ
ใช่
เดี๋ยวก่อน
ไปเลยไปเลย
โอ้ตอนนี้เราไม่รู้นะว่าเป็นฟันของอะไรนะพี่แต่ว่ามันมีพวกเส้นผมมาด้วยไง แล้วก็ฟันเนี่ยมันซี่ใหญ่มากเลย ซี่นี่เหมือนฟันมันจะผุเลยนะ คืนดีกว่านะ
ขึ้น
เห็นไหมเห็นไหม
สำรวจรอบไง เดี๋ยวกลับไปล้างน้ำมนต์เนี่ย
เราไม่รู้นะไอ้ต้นนั้นก็มีนะรอบที่เราก็เจออยู่
ใช่เจอเป็นเศษผ้าด้วย
แต่มารอบนี้ไม่เจอเสร็จพระแต่รอบนี้เราไม่เจอแต่ว่า
ดันมาเจอต้นนี้อะ
เนี่ย เขาไม่มีรอยฟันด้วยไงพี่ มันพยายามจะฝังไอ้ ถือว่าไม่มีอะไรอีก
มีอะไรป่ะ เจอไหมเจอ
เจออะไร เจอที่
อะไรเข้าตามรู้พี่
อะไร
ลงมาเมื่อกี้เสร็จเลยเข้าตามรู้
ไปแล้วไป เป็นไร
อะไรเข้าตามรู้พี่เหมือนเศษดินเข้าตาเลย
เฮ้ย
มันมาก็ล้มอ่ะ
ชนะ
แสบตามากเลย
เฮ้ย
โอ้โห
จินเป็นไร
คันไปหมดเลยเนี่ยแสบตาเลยพี่
เฮ้ยเป็นไรป่ะ
ผงแล้วไม่เข้าตาพี่ แล้วคันด้วยแสบด้วย
เฮ้ย จินนาดิเป็นไรป่ะ เฮ้ยทำไมตาแดงงั้นน่ะ
โอ้
จินนา
อะไรเข้าตาเมื่อตอนที่ลงมาพี่
ไหวป่ะเฮ้ย
ไม่โดนเลยเหรอ
เฮ้ยปกติดู
แสบตามาก
เป็นไร จินนาเป็นไรไปไหน
มันมองไม่ชัดเลย เฮ้ยพี่
อะไร
โอ้ไม่รู้ตาฟ้าแบบพี่เจอไหมพี่เจอไหม
เจออะไร
นี่ไง นี่ไง
เฮ้ยมันไปไหนมึงมานี่เจออะไรไม่เจอหาอะไร
พี่มองดีๆมองดีๆ
ไหน
นี่ไงมีที่ยังมองเลยนะเจอเปล่า
กูไม่เจออะไรเลย
นั่นน่ะไม่เจอเหรอพี่มองดีๆ
มึงอย่ามั่วดิกูกลัวนะเว้ยอย่ามั่วดิ
ไม่มั่วนั่นน่ะมันยืนจ้องเขม็งเลยพี่ นั่นน่ะมันจ้องเขม็งเลยนั่นน่ะ
จินดามานี่ไม่เจอ
เจอนั่นน่ะ
มานี่
มองดีๆมีพี่นั่นน่ะเหมือนมันใส่ชุดไทยแล้วมันมองครับ
ไม่มีอะไรเลยมึงมั่วมา
นั่นน่ะพี่เจอไหม
กูไม่เจออะไรเลยมึงมั่วดิกูกลัวนะมึง
ไม่มั่วไม่มั่วน่ะดูดีๆมันใส่ชุดไทยนั่นน่ะ มันมองตาเขม็งเลย
ไหนวะ เอามาเอามา
เจอไหมเจอไหมเจอไหมพี่เจอไหม
ไป ไม่เจอ
จริงเหรอ
มึงมั่วไหนวะไม่เจออะไรเลย
นู่นเอานั่นไปไปไป นั่นมันยืนตะขอไพ่อะ โอ้แสบตามะ เฮ้ย
ท่าไม่ดีแล้วทุกคน จินดาเจออะไรไม่รู้นะ
มันไปไหนวะ นี่เมื่อกี้มันอยู่ตรงนั้นจริงนะ
กูไม่เห็นเจออะไรมึงเจออยู่คนเดียวเนี่ย
ใช่ใช่แล้วก็ มันมองตาขมิ้งเลยอะมันยืนมันมองตาขมิ้งขมิ้งมาเลย ไปไหนแล้ววะ
กลับไป
พี่มันไปไหนแล้ว
ไปกลับไปกลับทุกคนกลับก่อน
แสบตามากพี่
นะ ไปเร็ว ไปถือหมวกให้ทุกคนผมต้องรีบกลับก่อนน้องเจออะไรไม่รู้นะเหมือนจะเจอบางอย่างที่เป็นเหมือนคล้ายๆผู้หญิงอะ ไป เห็นเจอผมไม่เห็นเจออะไรเลยแต่น้องบอกน้องเจอนะเฮ้ยจินดา ค่อยๆลมไม่แรงยังวะ ลมแรงมากเลย จินดาค่อยๆคนผมขอพาน้องกลับก่อน
ไปรีบกลับเร็ว